เอาละครับสวัสดีทุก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 คนกันด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Control นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมแบบว่า จะว่าเอียนก็ไม่ใช่ จะว่าจะแยงก็ไม่เชิงเมื่อไหร่มันจะแบบว่าอันนะ ใช่เมื่อไหร่มันจะจบสิ้นสักทีมันเนี่ย ช่างมันผมเดาว่าผมต้องไปต่อ ผมจำไม่ได้ด้วยอ่ะคือผมชอบเล่นแล้วหยุดอะเกมเนี้ยคือจำไม่ได้ว่าผมต้องไปทางไหน อาจจะต้องไปทางนี้แล้วกันเนาะทางนี้แล้วกัน เรียกว่าเอางี้แหละ <laughs> Continue toward โอ้ไม่ต้องขวางสิ แค่นี้ก็ไม่มีอันจะกินจะสู้แล้วขอไปนึงรู้สึกเสียงดังๆจัดๆตอนนี้ครับ ขอเบาแป๊บนึงนะครับอีกนิดนึง จะให้สู้อะไรนักหนาครับ สู้แบบ ฮะ แบบคือจะสู้จะลบตบมืออย่างเดียวมันก็ไม่ใช่อ่ะ นี่คือแบบปรบจนมือแฉะแล้วเนี่ย มาห้องนี้ ห้องนี้ ใช่ไหมใช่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 โอเคปลดล็อก โอ้โหเยี่ยม โอ้โหเรียกว่ารอบที่แล้วนะครับ ตอนมานี่คือแบบไปเคลียร์ตรงนู้นมาใช่ไหมมันเลยปลดล็อก นี่ถ้าหากมันไม่มีสะพานปลดให้ผมนะครับ ผมว่าผมจะโกรธเกรี้ยวมาก เพราะว่าผมต้องไปเล่นใหม่ นี่ไหมเฮ้ยแหลกมาก ผมว่าตอนนี้เกมแหลกแปลกๆแหลกแบบจัดๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ set up display เฮ้ย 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 ไม่ กูยังไม่เล่น เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ว้าว texture ก็ custom ไง เออ ก็โอเคแล้วเนาะ ก็โอเค น่าจะเล่นได้แล้วไง ว่าเอ๋โอ้โหตกใจหมดเลยว่าอะไร หยิบหินมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าหากทางนั้นไม่ได้ก็ทางนี้ เดาเอามั่วๆส่งเดชอย่างเงี้ยแหละ อุ้ย ใครยิงอะไรอีกวะ เฮ้ย เสียงกาด กระดาษ กาด เจ้าหน้าที่ ไปช่วยเดี๋ยวนี้ อ๋อจำได้ไง ตรงนี้ไง เคยเล่นแล้ว ตรงนี้เราเคยเล่นแล้วครับ แต่เราไม่เคยผ่าน ว้าว แป๊บนึงรู้สึกว่า กดอะไรกันน่ะ นี่ไงกด Q กด Q กันแล้วก็ เอา อ้าวระยะประชิดหน่อยไหมประชิดหน่อยไหมประชิดอ่ะเจ็บพุงอ่ะตัดแบบตัดพุงแบบใส่น้ำหนักลงไปแบบ แล้วนี่เอาคนละพวก คนละพวกไม่บอก โอ้ย โอ้โหตกใจหมดนึกว่าไปยิงอะไรมา นั่น เอ้ามีอีกเหรอ มีอีกไหมบอก โอเค กัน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 ไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน ปังเข้าให้ เรียกว่าเจ็บสิครับ เจ็บสิสู สูสิเจ็บไอ้ไม่เจ็บไอ้ไม่เจ็บแล้วว่าโอเค แบบว่าซิกแซกแบบโอ้โห ทางไหนเป็นทาง ทางไหนเป็นทางไหน ทางไหนเป็นทางนั้น กาดจะตายแล้วกาดอย่าฆ่ากาดอ้ว กาดนั่นกาดผม The fuck me เอ้า เฮ้ยมันบอสดีว่ะ <laughs> นึกว่าตัวอะไร ก็ว่าอยู่ทำไมตีไม่เข้าเลย เฮ้ย เฮ้ย แผลช็อต โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงมันหมอบมัน วะอาฮา ร่วงสิครับร่วงสิครับ ตรงนี้อุ้ยแดงเถือกเลยกันนะมันกดอะไรอะเอ้า ไม่ใช่นี่หว่า จำไม่ผิดตรงนี้มันน่าจะต้องกดได้อะกดอะไรวะ หรือว่าช่างกดไม่ได้ช่างมันเก็บของก่อนเอา material ให้ครบครับ material นั่นการ์ดโอเคการ์ดยังมีชีวิตรอดโอ้โหยังเหลืออีกตัวไม่น่าทำไมถึงกดไม่ได้ ไม่น่าทำไมถึงกดไม่ได้แป๊บ ไม่ให้รอด โอเคจบนะครับตอนนี้ก็น่าจะล้างได้แล้ว มาโพลาริส เตรียมเอ้าไม่ใช่ เตรียมพร้อมครับ ชำระล้างจิตใจ มา มิติเอ๋ยจงเลิกบิดเบียนเอา เฮ้ยเฟเดนอยู่ข้างบนนี่โหเรียกงี้เลยเหรอ ได้ค่ะได้ค่ะเฟเดนเองค่ะเฟเดนไปหาถึงที่ไหนเอา จะไปไงวะเนี่ย คุณเอาอะไรมากั้นครับเนี่ย อะไรจะขี้กลัวปานนี้ แล้วจะไปจ้างไหน ไปถ้าทางนี้ไม่ใช่ก็น่าจะทางนั้นอะมีอยู่ไม่กี่ที่ไม่กี่ทางหรอก น่าจะทางขึ้นทางขึ้นทางมันแบบว่าขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปทางไหนขึ้นไปทางนี้แล้วก็มันจะไปที่ใดไปที่แบบว่าอะฮะที่นี่ ที่นี่อย่าบอกว่าต้องบินข้ามเหรอ รู้สึกว่ามันจะชอบให้บินข้ามเหลือเกินให้บูเหลือเกินเลยจริงๆเลยเกมนี้ บินไม่ได้ก็ให้ฝืน โอเค อันนี้แบบว่าเปิดโอเค ขอไปของเก่งๆไม่พูดถึงของแล้วพูดถึงของ อยากได้แบบเก่งๆบ้างอ่ะ คือแบบ เฮ้ย นี่อะไรวะ อุ้ย อุ้ย ของใหม่ว่ะของใหม่ นี่เปอร์เซ็นต์วิ่งโดใช่ไหมEdward Enemy อ่ะลองดูลองดูลองดู ถือว่าอุ้ย เอา Weapon Normal Damage ไม่บวก49 Price Zoom เฮ้ยมา Weapon Damage นี่แหละ เก็บแบบของจริงๆมาเยอะอันนี้คืออะไรอ่ะไหนลองดู เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะปัง
During an AWE investigation, our agents discovered a light switch cord in a Butte bungalow closet.
ว้าว อะไรอ่ะ ไป Switch Code
They pulled the cord and were instantly transported to the Ocean View Motel 6, oldest house, some 2,000 miles from Montana.
เออช่างแม่งแล้วกัน ขี้เกียจแหละขี้เกียจฟัง ไปฟังคุณผู้ชายพูดดีกว่า เฮ้ยในนี้ โอ้ยกดผิดกับ E กับ F บ่อยเหลือเกิน เดาว่าในนี้มันต้องมี สิ่งนี้ไงล่ะไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่เก็บไปก่อน แล้วค่อยไปอัปเกรดไปอะไรเอาไว้ที่หลัง แต่ตอนนี้
Glad to see you're still you.
ยินดีที่ยังได้เห็นเธออยู่นะ ใครวะเนี่ย ลืมอ่ะ
Hey, thanks for bringing down that
อ๋อ ขอบคุณนะที่จัดการข้างล่างนั้น ให้แต่ก็แล้วแต่ที่นี่มันเชี่ยชิบ
whatever the fuck that was.
หายเลย
But we are barely holding on here, boss.
เราตึงกำลังป้องกันไว้ที่นี่ บอส
How's the situation outside maintenance?
สถานการณ์ที่ maintenance เป็นยังไงบ้าง
Tell them. The truth is harsh, but
เอาจริงก็ร้ายแรง แต่คนพวกนี้ ดูคล้ายๆกับ
these people seem familiar with death.
ใกล้จะตายแล้วอะ
The Hiss are everywhere.
ฮิตอยู่ทุกที่เกือบทั้งองค์กรสูญเสียหมดแล้ว
Most of the Bureau is lost. We need Black Rock Prism to make more HRAs for any survivors in the safe room.
เราต้องการ Black Rock Prism เพื่อ ทำ HRA เพิ่มให้ กับพวกรอดชีวิตที่อยู่ใน safe room
I'm here to check Darling's Black Rock lab.
ฉันมาเพื่อเช็คแลบ Black Rock ของดาริง
So to recap, death, disaster,
สรุปอีกครั้งก็คือความ ตายภัยพิบัติแล้วก็ใกล้จะถูกทำลายใช่ไหม
imminent destruction. Day at the FBC.
อีกวันนึงที่ FBC
Darling's lab is just past Black Rock Processing.
แลบของดาริงแค่ ผ่าน Black Rock Process ไป
I got good news and I got bad news on that front.
แต่มีข่าวเด็กกับข่าวร้ายที่จะเล่า
Good news is, it's right down the hall.
ก่อน ข่าวดีคือ มันอยู่แค่คอข้างล่างนี่เอง
Bad news is a Hiss monster has decided to move in.
แต่ข่าวร้ายก็คือพบปีศาจที่อยู่ข้างในนั่น
Monster.
ปีศาจเหรอ
That's what the Rangers said.
นั่นเป็นสิ่งที่ หน่วย Ranger พูด
The ones that survived, anyway.
หนึ่งในผู้รอดชีวิตที่รอด ไปได้ยังไงก็ตาม
But we are just treading water here, and the Hiss.
แล้วแค่พักจิบน้ำอยู่ที่นี่ แล้วหลังจากนั้นฮิตมันก็เข้ามา
Salvador would know what to do, but apparently he took a security team into the containment sector just before the lockdown happened, and no one's seen him since.
ซาบาดอรู้ว่า จะต้องทำยังไง เขาพาหน่วยป้องกัน ไปที่สถานกักกันก่อนที่มันจะเกิดการล็อก ดาวน์ และก็ไม่มี ใครเห็นเขาตั้งแต่นั้นมา
But hey, at
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะใช้มิเธอ
least we got you.
ไง
Fearless leader.
คนที่จะนำพวกเราได้
They shouldn't rely on me.
เขาไม่ควร คาดหวังกับฉันเลย
They don't know me.
เขาไม่รู้จักฉัน
They don't know how I failed people.
เขาไม่รู้หรอกว่า ฉันทำให้คนผิดหวังมานักต่อนักแล้ว
You've done a good job here, Arish,
คุณทำได้ดีแล้วอาร์ช
but
แต่ คุณควรพาคน
you should take your people and get to the base of
ของคุณไปที่ส่วนลี้ภัยนะ
You can regroup there.
คุณตั้งกลุ่มใหม่ได้ที่ นั่น
I'll go deal with this monster.
ฉันจะไปจัดการปีศาจนั่นเอง
I'm getting kind of used to them.
Aye, aye, Faden.
ได้ ได้เฟเดน
Be sure to put a bullet in that thing for me.
อย่าลืมฝังกระสุนไว้ในกระโหลกมันแทนฉันด้วยล่ะ โอ้ไม่นะเฟเดน เธอไม่ได้ทำให้ใครผิดหวังเว้ย เธอทำดีสุดแล้วอะเธอก็แค่ต้องการตามหาไดแลนเว้ย เธอคือใช่ตามที่เธอบอกอะเป็นจัดการปีศาจกันเว้ย ถึงแม้มันจะยากเว้ย เราเอาใจช่วย เธอ
Ranger Squad Charlie 7 returned from an expedition to the quarry threshold just after
ไม่ ฟังขี้เกียจ ขี้เกียจไปแล้ว ไม่
Can you please state your names and describe the
มาเฟเดน เอาใจช่วย เธอไม่ได้รับประโยชน์ท่องไว้ เธอเก่ง เธอเจ๋ง เธอแจ๋ว เธอมีพลังที่แบบว่าตั้ง barrier ได้ เธอสามารถยกก้อนหินขึ้นมาได้ แล้วเธอก็แบบว่ามีแบบอาวุธที่แบบยิงปุ๊บแล้วมันก็เปี้ยงอ่ะ แบบเปี้ยงเงี้ย เข้าใจเนาะ เฟเดนคงเข้าใจแหละ <laughs> ผมว่าเฟเดนคงเข้าใจนะครับเนี่ย
And did you encounter any previously unreported?
โห ไอ้ลุงแกแบบนอนซีดเลย แล้วใครทำไมมาปล่อยศพไว้อยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย
Arish wasn't kidding about that monster.
อันนี้จะต้องรอได้เรื่องปีศาจนั่นแน่นอนเลย ไม่น่าจะรอเล่นแล้วแหละเฟเดน น่าจะงานเข้าด้วย เอ๊ะ
You showed me the HRA when I first got here,
เธอโชว์ HRA ที่เราดูก่อนเป็นอย่างแรกที่เรามาที่นี่
and the machine that makes them. Can you help me find a prism?
ช่วยจะหาพิซซึมได้ไหม จะบอกนะว่าปีศาจอยู่ในนี้ ไม่ได้จริงด้วยเฮ้ย ปริซึม ใช่ไหมใช่ เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย อ่ะฮะ
What the fuck?
เชี่ยอะไรเนี่ย แบบไม่ได้หยาบคายแต่มัน อะไรอ่ะ ช่างไหนต่อ ไปหนียังก็ เฮ้ยเสียงมันอยู่แถวเนี้ย เสียงมันอยู่แถวนี้ไม่ตลกว้าว ปังไป ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันล่องหนได้นี่เอง มันล่องหนได้ตั้งสมาธิเลย ข้างหน้า เฮ้ย มันจะมีควันครับมันจะมีควัน ปัง เฮ้ย หาตัวมันดีๆอ่ะเฮ้ย อยู่นั่น ปัง ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะก็ไม่ เท่าไหร่
Let's hurry up and find Darling's lab.
รีบหา Darling Lab ก่อนเถอะ ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะครับก็นิดนึงอะนะเรียกว่าอาวุธใหม่มันก็ใช้ได้กว่าเดิมเยอะเลย นี่ใช่ไหม Darling Lab ก็นิดหน่อยครับก็คือก็พอตัวครับการเรียกว่าการแบบ เดาทิศทางศัตรูครับคือผมก็ฉลาดค่อนข้างใช้ได้อะครับ
Where under the right conditions,
โคตรอวยตัวเอง
the frequencies match,
เอา Black Rock ไม่ได้
other dimensions lead paranatural link.
สรุปคือปริซึมอยู่ที่ Quarry ใช่ไหมถ้างั้น
Our research involves many dangerous things we absolutely need to keep in check. That's what the Black Rock
Quarry เหรอ Quarry
fire breaks are about.
ลองฟังให้เสร็จดูก่อนแล้วกัน
Container cells.
Sorry to interrupt, sir, but
เฮ้ย
I need the code for the quarry elevator.
Oh, Emily. The code's Blackrock 665.
ได้ยินเสียงเอมิลี่โป๊ปอะบอกว่าอะไรสักอย่างผม บอกว่าจะเอาลิฟต์ไปที่ Quarry เหรอ ใช่ไหม เมื่อกี้ผมอ่านทันปะ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมอาจจะไปย้อนแล้วก็ใส่เสียงพากย์อีกทีนึงแต่ว่าเมื่อกี้ผมฟังไม่ทัน ปัดซบ แล้วเอาไก่ไปเนี่ย เอมิลี่โป๊ปเอมิลี่โป๊ปลิฟต์มาตั้งสติรวบรวม Quarry แสดงว่า Quarry นี่ก็คือแบบ มันอยู่ในลิฟต์ป่ะประเด็นอาจจะต้องกลับไปหาเอมิลี่โป๊ป Black Rock Search Darling Lab Black Rock Lab แสดงว่าต้องอยู่ในนี้แน่แหละแต่ประเด็นคือหาทางไปก่อน กุญแจ เฮ้ย นี่ไงบันไดตรงนี้ปกติมันไม่มีบันไดไงใช่ใช่ใช่ ว้า นี่มันกล่อง กล่องตุงจิ่งงอ อันนี้ขอบนี้คือไม่เกี่ยว ทำได้ขนาดนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วแหละ นั้นก็ไม่เกี่ยว อาจจะมีอะไรอยู่ในห้องนี้ลองหาดูก่อนนะครับ ถ้าผมคิดผมเดาแล้วก็อาจ จะไม่มีอะไรเกี่ยวเลยจริงเนี่ยเหรอ โอ้โหแม่เจ้ายิงเป้าทีเดียวหายไปทั้งโปสเตอร์ อ๋อ แล้วมันจะมีอะไรอยู่บนห้องตรงนี้คือแบบไม่มีอะไรไม่มีคือไม่มีเลยอะ งั้นก็ช่างมันผมเดาว่าคงไม่ใช่ในนี้แล้วแหละ ออกไปข้างนอกกัน หรือเปิดได้แล้ว ก็เปิดไม่ได้ เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อตกใจ หมด
Darling's key.
เอ้าอยู่ นี่หรอ
This should get us into the quarry.
ทีนี้เราก็ไปที่ขวาที่ไหนแล้วกุญแจ ดารี่ นั่นยาสีฟันเปล่าวะ นี่คือ อันนี้คือ เอ๊ะ เอ๊ะ
Everything here is crazy.
ที่นี่ที่มันที่อยู่ที่นี่มัน บ้า
Weird, but it feels
ประหลาดแต่ว่ามันก็รู้สึกเหมือนแบบ
right.
ถูกต้อง
How the world should be.
เหมือนกับโลกที่ควรจะเป็น
I am in an infinite
ฉันอยู่ ใน
building leading to different dimensions, and I never want to leave.
สิ่งก่อสร้างที่ไม่มีสิ้น สุดที่ ความประสบมิติต่างๆที่ไม่มีวันที่อยากจะ ออกไป
Even with all the horror, I'm
แม้แต่ทั้งหมดมันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัว
happy.
แต่มันก็ทำให้ฉันมีความสุข
It feels sane.
มันรู้สึกว่าโคตรบ้าเลย
Or just the right kind of insane.
หรือไม่ก็อาจจะแบบบ้าไปแล้วจริงๆ โอ้โหนัดเดียวตาย สุดจัด เฮ้ย เพิ่งสังเกตปืนนี้พอยิงปุ๊บมันฮิตมันสลายงี้ว้าว มันกลายโอ้โหแต่คือมันก็เป็นการฆ่าอยู่ดีอะเนาะถึงแม้มันจะสลายก็ตามมันก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรแล้วแหละ เฮ้ย ด้านอื่นก็มี ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน ใส่ชุดอะไรครับ <laughs> ตูดโด่งเข้ามา เพราะว่าเก่มแก้ว เอาสลายไปแล้วเหรอ กะจะมาดูศพนะเนี่ย ดูว่ามันหายจริงหรือเปล่า ทางไหนนะ มี Black Rock Quarry ก็อยู่ชั้น3ใช่ไหมชั้น3ก็ขึ้นไปนี่ก็ได้ปะ ลองขึ้นไปดูก่อนนะประตูมันอยู่ใกล้ๆไม่น่าจะเสียหายอะไร ได้ขึ้น โห กำจัดศัตรูเลย เอ้า รู้ตัว มันสิรู้ตัว มันสิรู้ตัว ปังเอาไม่แม้แต่เฉียด มังฮ่าฮ่า มังฮ่าฮ่าแปลว่าอะไรวะ อุ้ยระเบิด โอ้ เป็นของอันตรายเหมือนกันนะเราเนี่ย เอ๊ะนั่นใครคะ เอ๊ะ หา cursor เมาส์ไม่เจออ๋ออยู่นี่ อ่ะฮะ เสียงโอ้โหเสียงมาแต่ไกล เอ้าไม่โดนนี่หว่า โดนเยี่ยม เรียกว่าใช้สอยระยะไกลได้ดีมากปืนนี้สุดจัด เรียกว่าถูกใจใช่เลย Black Rock Quarry อยู่ด้านขวา เฮ้ย let's go we gotta do it Jesse we gotta find Dylan yeah here we go แล้วนี่มันที่ไหนวะเนี่ย แล้วจะพูดภาษาอังกฤษทำไม ทางนี้ไม่ใช่เหรอ ลองวิ่งดูรอบๆนี่ไงนี่ไงเจอทางแล้วขออ่านก่อน Black Rock Quarry ใช่เลยค่ะ กุญแจของดาริง นี่มันจะบอกว่าต้องสู้กับไอตัวประหลาดนั่นอีกก็ไม่ใช่ เอ๊ะแต่ที่แน่ๆห้องนี้เอา texture ไม่โหลดแม่เจ้า <laughs> เกมดีแต่คอมแรงไม่พอ texture ไม่โหลด ปึ๋ง ไอ้ threshold element จะว่าไปมันก็พูดถึง threshold ดีว่า มันมาจาก threshold นะครับไอ้
Elevator's broken.
ลิฟต์พัง
Gotta get down the old-fashioned way.
จะต้องไปที่ข้างล่างนี่มันเป็นทางเดียว <laughs> ได้เวลาเจ็บตัวอีกแล้วสินะ ก็อย่างที่บอกไปครับคือตอนนั้นเขาบอกว่าเจ้าไอ้ Black Rock Prism มันทำมาจาก threshold นะครับซึ่ง ที่ผมได้มันก็น่าจะชิ้นส่วนเดียวกันวัสดุเดียวกันอะ โอ้เจ็บ ค่อยๆลงไปแบบโอ้โหแม่เจ้า เฮ้ยตัดเหล็กเลยเหรอ นิ่งนึกว่าเป็นช่างตัดเหล็กนึงไงครับเนี่ย อ่ะ อุ้ยว้า ว้า ว้า เกือบล่วงเกือบล่วงแบบจริงๆก็ไม่เกือบอะก็ล่วงแหละแต่เกือบล่วงลงไปแล้วเจ็บอะคง get เนาะคงเข้าใจแหละแบบล่วงไปแล้วแบบหล่นตึกอึกประมาณเนี้ยประมาณแบบอ๋อเจ็บปวดรวดร้าวขาร้าวไปหมดเลยอะไรประมาณนั้น แต่ประเด็นคือ เราก็ต้องลงปรับไปอยู่ดีสินะ อ่ะเราใช้ search ตอนมันจะถึงพื้นได้แต่ อย่างนี้มันจะไม่โดน damage แต่ประเด็นคือ เราจะต้องหาศัตรูก่อนเพราะประเด็นคือประมาณว่าถ้าหากเรากระโดดลงไปเนี่ยแล้วแบบเราไปป้ากับศัตรูพอดีปุ๊บแล้วก็โดนบึ้มเสร็จครับเสร็จโก damage เต็มๆแบบ damage คูณ2อะไรประมาณเนี้ยเราต้องหาศัตรูดีๆก่อนนะครับแล้วก็แบบยิงตั้งแต่เนิ่นๆไม่ให้มันมาก่อแก่เรา เฮ้ยดูเหมือนว่าผมเจอ ดูเหมือนว่าผมเจอเลย ไหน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 มีอะไรอีกปะ ก็บ้ามี Black Rock Quarry อาจจะอยู่ชั้นล่างสุดเลยก็ได้นะถ้าดูจากในเรื่อง ปกติพวกหนังแนวไซไฟผจญภัยเนี่ยมันจะชอบแบบซ่อนของไว้อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ ผมเดาว่าอาจจะใช่แต่ว่า ลองสำรวจก่อนเผื่ออาจจะมีทางอื่นที่เป็นไปได้อะไม่อยากลงไปกลัว โอ้ทางนั้นแม่เจ้า เป็นทางเดียวครับ โผล่มาดิ อ่ะฮะ มีอีกปะเนี่ยมีอีกเปล่า ค่อยๆไปค่อยๆไป อย่าเพิ่งยาวไปยาวไปแต่ค่อยๆไปนะครับเราเป็นคนค่อยๆไม่รีบไม่ร้อนนะครับเรียกว่า แม่สอนไม่ดีนะครับว่าแม่ให้แบบให้ทำอะไรแบบใจเย็นๆไม่รีบร้อนนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จที่แบบว่า เราต้องการนะครับแป๊บนึงผมขอกินน้ำแป๊บนึงรู้สึกว่าคอผมแห้งมาก พักกันดีครับไม่ต้องรีบร้อนครับเรียกว่าชีวิตติดสุขนะครับ slow life ก็นะครับเหมือนกับคำคมที่เคยมีคนหนึ่งกล่าวไว้นะครับว่าชีวิตเราเนี่ย เราใช้ชีวิตแบบรีบร้อนนะครับทำให้เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งรอบข้างได้นะครับเรียกว่าสนแต่ตัวเองนะครับไม่สนคนรอบข้าง อะไรวะเนี่ยกำลังพูดเลย มันเปรียบเหมือนดังว่าคนที่นั่งรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณว่าอาจจะไปถึงที่หมายได้เร็วขึ้นแต่ว่า ก็ไม่สามารถอะไรล่ะไม่สามารถเห็นวิวที่งดงามของดอกไม้หรือพวกผีเสื้อนกน้อยที่บินไปมาตามท้องถนนได้เหมือนกับคนที่เดินเท้านะครับ เรียกว่ารีบมากเท่าไหนก็จะสนแต่ตัวเองมากขนาดนั้นก็จะไม่สนคนรอบข้างยิ่งขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นเราควร slow life ไม่ slow ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย อ่ะว้าวไม่โดนชิเป้ง สามศพไม่นับ ไม่คงไม่มีดราม่าเท่าไหร่หรอก ไหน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  เอาไป อยากได้นะเอาไปให้เลย โอ้ อย่างน้อยก็ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะครับเนี่ย ไปเข้าไป น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละโอ้โหแม่เจ้า นี่คือ Black Rock ใช่ไหม อ่ะ มา เฮ้ยมีอีก มา มา มาเอาไม่โดนชิเป่ง เอาไม่โดนเหรอ โอเค ตาย เรียกว่าเต็มๆครับ รอช็อตนี้เต็มๆไว้ ไม่เล่นงี้สิวะอันตรายอันตรายเอาไม่โดน โอเค ขาหักครับขาหัก หัวตะแหนก โอ้โอ้โอ้ วิ่งมาทำโอ้ยชิเป่งไม่โดนเอาตัวใกล้ก่อน ตัวใกล้ก่อนเลยตัวไกลก็รอด้วยแต่ตัวเนี้ยอย่าปล่อยให้เข้ามา ไกลๆไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับ โอ้ อันนี้นี่คือแบบว่าโอ้โหแม่เจ้ากว้างมาก กว้างจริง กว้างจนแหลก ประตู นี่ไงนอกตึกใช่ป่ะ โหแบบ เราอยู่นอกตึกแล้วอันเนี้ยเราอยู่แบบข้างนอกแล้วอะ ใช่เลย แจมแจแดมแจมว้าวหน้าป่า ไม่ได้เหรอ อ่ะช่างมัน อ่ะช่างมันเอานี่ไงทางนี้ มีทางไปก็ไม่บอก ปล่อยให้เรายืนงงอยู่ตั้งนาน ทางนี้เรียกว่าโอ้โหถนนคดเคี้ยวมากครับคดเคี้ยวมากเส้นทางนี้ เพื่ออะไรวะเนี่ย วิ่งวนไปทางนั้นเพื่อวนออกมาทางเดิม แล้วจะให้ไปไหนอะ อันนี้คือทางเดิมเรารู้แหละเราพอรู้แต่ นี่มันตันเลยเหรอ แล้วจะไปทางไหนอะ อันนี้คือ power plant ใช่ไหม power plant เอ๊ะ จะว่าไปอันนี้หินมันแบบ หรือขึ้นได้หรือพังได้อะไรสักอย่าง เอ๊ะ ว่าแล้วโอ้โห กะไว้ไม่มีผิดนะครับเห็นว่าหินมันแปลกๆนี่ถ้าแบบไม่ช่างสังเกตจริงนี่ทำไม่ได้นะครับเรื่องเนี้ย ผมบอกเลยครับว่าถ้าหากคุณใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับคุณจะสังเกตสิ่งรอบข้างมากขึ้นนะครับไม่ใช่สนแต่ตัวเองครับเพราะฉะนั้น อย่ารีบร้อนมากเกินไปนะครับผ่อนคลายซะบ้างแบบผมนะครับแล้วคุณจะสังเกตเห็นหินก้อนนั้นแบบผมนะครับ นี่มันอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้ โคตรม่วง ปะการังเหรอเนี่ย ไม่รู้ว่ารู้แต่มันไม่อันตรายใช่ไหมไม่อยากเจออันตรายเลย รู้สึกเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย โอ้โหไม่รู้ไม่เจอวะอู้วะอะไรอ่ะ เอ้าชิบหาย มันเป็นอันตราย อะไร อ่ะมันคือตัวอะไรอีก ขยันสรรหาอะไรที่มันยากผิดมนุษย์ผิดมนาจริงๆเกมนี้ พ่อเป็นญาติกับ Dark Souls เหรอ โหเกิดตรงนี้เลย โอ้ งั้นเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับผมจะเรียกว่าพอไว้สำหรับเท่านี้ก่อนดีกว่ากันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะประมาณเกือบ30นาทีได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อย่าลืม slow life ไปนะแล้วเจอกัน